สำหรับเมนูวันนี้นะคะ นั่นก็คืออเมริกาโน่น้ำผลไม้นั่นเองค่ะ มีความรู้สึกแปลกใหม่ดีค่ะ ต้องลองทานค่ะ แล้วจะติดใจทานขึ้นมาปุ๊บสดชื่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ นั่นก็คืออเมริกาโน่น้ำผลไม้นั่นเองค่ะอ่าวันนี้นะคะหน่อยก็จะมีไซรัปของ senorita ค่ะ มาวางโชว์ให้ดูนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสาม กลิ่นค่ะ โอเค หน่อยก็จะมาทำเมนูอเมริกาโน่ค่ะ ก่อนอื่นเลยหน่อยจะไปทำกาแฟก่อนนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์สี่ค่ะ Italian Roast นะคะ ก็จะเป็นกาแฟคั่วกลางเข้มค่ะ นี่เลยค่ะ หน่อยก็จะใช้เป็นกาแฟสองช็อตนะคะ น้ำกาแฟสองออนเนาะ หน่อยก็หยิบมาเลย ทำกาแฟก่อนเลย กดน้ำมาที่สองออนค่ะ อ่า เราก็ดูสายกาแฟของเรานะคะผลไม้ที่เราจะเลือกในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็หน่อยก็อยากจะเลือกดูก่อนเลยค่ะ ว่าหน่อยอยากจะกินอะไรนะคะ เอาเป็นเสาวรสก่อนดีกว่านะคะ จะได้ออกแนวสดชื่นสดชื่นอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสองออนค่ะ สูตรของหน่อยวันนี้นะคะ ก็น้ำกาแฟสองออนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไซรัปนะคะ มาที่ ศูนย์จุดห้า ค่ะ หรือว่าสองปั๊มนั่นเองนะคะ ส่วนผสมของหน่อยในวันนี้นะคะ หน่อยก็จะมีน้ำเปล่าเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ใครอยากจะชอบออกแนวซ่าๆค่ะ เราก็จะใช้เป็นโซดาแทนก็ได้นะคะ หน่อยก็จะปั๊มมาก่อนเลยนะคะ สองปั๊มค่ะ ปึ๊บ เราก็สามารถใส่ไซรัปเพิ่มเข้าไปได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มตัวนี้ก็ได้นะคะ ใช้ไซรัปตัวนี้ค่ะ เพิ่มมาเป็น ศูนย์จุดห้า ออนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยจะลองใส่นะคะ เพราะว่าความหวานตัวนั้นเขาก็ไม่ได้หวานมากนะคะ อ่ะ ศูนย์จุดห้า ค่ะ หรือใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่หน่อยจะใส่นะคะ หน่อยก็จะใส่มาสามออนค่ะ สามออนนะคะ เทลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วคนให้น้ำหวานเขาเข้ากันนะคะ ใส่น้ำแข็งให้เต็มค่ะ อ่ะ เราก็มาท็อปหน้าด้วยกาแฟของเราค่ะ อืม หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เราได้มาอย่างแรกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเสาวรสนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำแบบอีกสักเมนูหนึ่ง เอาเป็นน้ำผลไม้อะไรดีนะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ออกแนวเป็นลาเต้ก็ได้นะคะ เป็นแบบน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ นมสดมะพร้าวลาเต้อย่างงี้ค่ะ หน่อยก็จะทำเป็น อเมริกาโน่นะคะ ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็ใส่นมสดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำกาแฟกันเหมือนเดิม ใส่น้ำกาแฟมาสองออนเหมือนเดิมค่ะ อ่าดูสายกาแฟของเราค่ะเราชอบสายกาแฟแบบนี้หรือเปล่าอ่าโอเคค่ะระหว่างที่เรารอน้ำกาแฟนะคะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมนะคะที่จะใส่กับน้ำมะพร้าวของเราค่ะหรือว่าไซรัปของเรานะคะหน่อยก็จะใส่ตัวไซรัปมะพร้าวนะคะมาที่สองปั๊มเหมือนเดิมค่ะ หรือสองปั๊มก็คือปั๊มละ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร นะคะสองปั๊มเข้ากับ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะนมผสมนะคะก็คือนมข้นหวานบวกนมข้นจืดค่ะผสมกันนะคะนมข้นหวานสองกระป๋องนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะคนๆให้เข้ากันนะคะก็จะได้ตาม ที่เราใช้เลยนะคะหน่อยจะใส่ไป ศูนย์จุดห้า ค่ะปึ๊บนมสดนะคะหน่อยก็จะใส่มาที่สามออนค่ะ สูตรนี้ก็คือสูตรลาเต้นะคะ อ่า คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็ไปเติมน้ำแข็งให้เต็มค่ะ ชึบเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำกาแฟของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเทได้เลย อ่าเราก็จะได้แบบแยกชั้นสวยๆนะคะทำทานเองที่บ้านก็ได้นะคะง่ายๆเลย ฟูบโอเคเราก็ได้มาสองรูปแบบแล้วนะคะนั่นก็คืออเมริกาโน่น้ำผลไม้ค่ะแล้วก็อีกสูตรนะคะก็จะเป็นลาเต้มะพร้าวนะคะก็เป็นน้ำผลไม้เช่นกันค่ะอ่ะหน่อยแถมให้อีกหนึ่งสูตรค่ะเราจะใส่เป็นน้ำโซดากันนะคะก่อนอื่นเลยก็ก็ไปทำน้ำกาแฟกันค่ะน้ำกาแฟหน่อยก็จะใส่เท่าเดิมนะคะ กดมาเหมือนเดิมเลยค่ะน้ำกาแฟสองออนนะคะ ปึ๊บดูสายกาแฟของเราค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมอื่นนะคะอ่ะทีนี้ส่วนผสมตัวอื่นนะคะหน่อยก็จะมาทำคล้ายๆกับตัวแรกเลยนะคะเพียงแค่เปลี่ยนจากน้ำเปล่ามาเป็นน้ำโซดาแค่นั้นเองค่ะเดี๋ยวเราก็มาเลือกไซรัปเลยค่ะว่าเราจะทานอะไรดีนะ โอเคค่ะมีน้อง request เข้ามาค่ะว่าเป็นเมลอนนะคะสงสัยอยากจะชิมเมลอนอ่ะเราก็เลือกมาเลยค่ะเมลอนนะคะเรารอน้ำกาแฟอยู่เนาะในสูตรของโซดานะคะก็จะเหมือนกับน้ำเปล่าเลยค่ะเราก็จะใส่มาที่สองปั๊มเหมือนเดิมค่ะใส่มาเลยนะคะสองปั๊มค่ะสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ศูนย์จุดห้า ออนเนาะเหมือนเดิมเลยค่ะเรามาเพิ่มความหวานนิดหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ค่ะอ่ะตัวนี้หน่อยก็จะเพิ่มมานิดนึง ศูนย์จุดห้า ออนค่ะใส่ลงมาเลย อืมหรือใครอยากจะเพิ่มเป็นแบบเมลอนก็ได้นะคะเป็นสามปั๊มหรือว่าสี่ปั๊มก็ได้นะคะโซดาค่ะหน่อยก็จะใส่มาที่สามออนค่ะ ตวงได้เลย อ่ามา ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบเมลอนซ่าๆนะคะคนให้เข้ากันก่อนค่ะแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะโหสีสวยมากเลยอะ สีน่าทานมากเลยนะคะไปใส่น้ำแข็งให้เต็มค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะ น้ำกาแฟของเรานะคะได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเทลงไปเลย อื้อหือ สีน่าทานมาก จัดจ้าน เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้มาทั้งสามแบบเลยนะคะ แบบน้ำผลไม้นะคะ ก็คือใส่น้ำเปล่าเราก็จะไม่ได้มีแบบพวกแก๊สหรือว่าโซดาเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำผลไม้เรียวๆเนาะ อย่างที่สองค่ะ ก็จะเป็นลาเต้นะคะ หรือว่าเป็นส่วนผสมของนมค่ะ ใส่นมเข้ามาแทนนะคะ แบบที่สามค่ะ ก็จะได้ออกแนวแบบสดชื่นสดชื่นค่ะ ซ่าๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราก็ลองมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทั้งสามแบบเนี่ยเขาจะมีรสชาติแบบไหนนะคะ มีความหวานแบบไหนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาชิมกันเลยกันเนาะอ่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะเริ่มชิมตั้งแต่น้ำผลไม้ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อกลิ่นเสาวรสนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะชิมน้ำผลไม้ดูก่อน อืมเสาวรสนะคะ ก็จะมีความแบบหอมๆค่ะ มีความหวานๆนิดๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเสาวรสแบบจัดเต็มเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวหน่อยจะลองคนกับกาแฟดูเนาะ ก็จะมี อืม เขาเรียกว่าได้ความเข้มข้นของกาแฟเข้ามาช่วยนะคะ มีความรู้สึกแปลกใหม่ดีค่ะ เพราะว่าหน่อยเองก็ไม่เคยทานนะคะ แบบนี้เนาะ ก็อาจจะเป็นแบบไซรัปตัวอื่นไปนะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ รู้สึกแบบหอมๆเสาวรสหน่อยๆ มีอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ได้ความเป็นกาแฟเข้ามาช่วยเนี่ย ก็คือแบบพอดีกันเลยค่ะ เขาไม่ได้หวานมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบหวานนะคะ หน่อยแนะนำว่าไม่ต้องใส่ไซรัป ใช้แค่ตัวไซรัปธรรมดาก็โอเคแล้วนะคะ ตัวนี้ก็กลมกล่อมดีค่ะ อร่อยดีนะคะ โอเคค่ะ หน่อยก็มาเริ่มชิมที่ตัวนี้นะคะ เรียกง่ายๆก็ได้นะคะ ก็คือลาเต้ ลาเต้น้ำมะพร้าวนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยจะชิมน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ น้ำมะพร้าวก็คือนมมะพร้าวค่ะ นมสดมะพร้าวแบบหอมๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าน้ำมะพร้าวของเขาค่ะเป็น signature เลยนะคะ เขาก็จะมีความแบบยังไงอ่ะ ต้องลองทานค่ะ แล้วจะติดใจนะคะ คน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  แก้วนี้รู้สึก love <laughs> อืม ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด แต่พูดได้คำเดียวว่าอร่อย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปแก้วสุดท้ายนะคะ แก้วสุดท้ายก็จะมีความเป็นน้ำผลไม้ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ก็ก็คือเมล่อนค่ะ หน่อยก็ไม่เคยทานเมล่อนกับกาแฟสักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองมาลองชิมดูเนาะ แถมใส่โซดาอีกต่างหากนะคะ ก็คือในความคิดของหน่อยเนี่ย มันก็จะมีความแบบหอมๆหวานๆ แต่มีความแบบซ่าๆเข้ามาด้วย มีกาแฟเข้ามาผสมด้วยค่ะ โอ๊ย รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยจะลองชิมน้ำโซดาเขาก่อนนะคะ ก็คือโซดาเมลอนนั่นเองนะ อืม เราทานแล้วรู้สึกสดชื่นค่ะ ถ้าเกิดว่าทานแค่น้ำด้านล่างนะคะ ก็ได้นะ โอเคเลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำน้ำโซดาเมลอนทานเนี่ย เยี่ยมเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ลองมาชิมกาแฟของเราผสมไปด้วยนะคะ ทานเข้าไปค่ะ มันมีความหอมละมุนของเมล่อน เมล่อนคือเมล่อนจริงๆเลยนะคะ มันเป็นแบบมันหอมเมล่อนตลอดเวลาค่ะ ทานเข้าไปแล้วก็มีความสดชื่นค่ะ แก้วนี้ต้องบอกได้ว่า ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆนะคะ สามารถทำแก้วนี้ทานขึ้นมาปุ๊บสดชื่นเลยค่ะ หรือว่าใครแบบมีความง่วงๆซึมๆนะคะ แก้วนี้สดชื่นมาก อ่า ต้องอยากให้ไปลองทำค่ะ หน่อยก็ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆค่ะ ลองไปลองทำลองชิมกันดูนะคะ ได้แบบไหนมานะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ ไซรัปของ senorita ค่ะ ซื้อ สาม ขวดนะคะ รสชาติไหนก็ได้นะคะ ก็จะแถมเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ของ senorita ค่ะ ฟรีๆไปเลยค่ะ หนึ่ง ขวดนะคะ อ่า มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ รีบๆนะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ แล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
Okay.
กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ หน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ